สวัสดีค่ะ ช่อง NokNoComment ค่ะ วันนี้นำเสนอ ผัดพริกหยวกใส่ไก่ ก็มีพริกหยวกสวยๆ แล้วก็ไก่หั่นชิ้น ส่วนผสมก็ไปดูใต้คลิปเลยนะคะ เราจะวางไว้ใต้คลิป พริกหยวกซอย กระเทียมสับ น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว ผงปรุงรส น้ำตาลทราย จากนั้นเราก็เตรียมตั้งกระทะกันเลยนะคะ ใส่น้ำมัน น้ำมันพืชที่เรามีที่บ้าน พอสมควรนะคะ แล้วแต่คนที่ชอบมันมากมันน้อยเนาะ ของเรานี่ใส่เล็กน้อย เจียวกระเทียมให้หอมก่อน อันนี้หอมกรุ่นเกินไปแล้วนะ ของเรานี่จะไหม้แล้ว แล้วก็ใส่ไก่ที่หั่นไว้ จากนั้นก็ผัดให้เข้ากัน ผัดคลุกคลิกคลุกคลิกไปเรื่อยๆให้เข้ากันนะคะ พอผัดให้เข้ากัน เราก็มาเตรียมเครื่องปรุง เตรียมเครื่องปรุงเลย ใส่น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทราย ผงปรุงรส แล้วแต่ใครจะชอบนะคะว่าผงปรุงรสแบบไหน ใส่พริกหยวกลงไป หลังจากนั้นก็คนคลุกเคล้าให้เข้ากันเติมน้ำเปล่า น้ำเปล่านี่เราใช้ปริมาณประมาณสี่ช้อนโต๊ะนะคะ เพราะว่าไม่ได้ใส่เยอะให้น้ำขลุกขลิกเฉยๆ นี่หอมกรุ่นพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ แล้ววันหน้าจะทำคลิปใหม่ๆมาให้รับชมอีก บ๊ายบาย คลิปหน้าเจอกันใหม่